เฮ้ยไอ้เดลิปี้
แม่งคนเท่าแม่งก็ได้แค่นี้ดีกว่าจริงกับประชาชนพวกมึงอะ
ไอสัตว์เดี๋ยวไอสัตว์ มึงดึงประสาทภาพมึงออกมาเลย
ถ้ามึงแพ็กกันไว้มันจะซ้ำมึงไม่ได้
เออมึงแพ็คมึงอยู่ตรงกลางมึงค่อยแผ่ทีเดียว
มันเว้ยพร้อมนะ
พร้อมเออ
แล้วดึงเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่มึงใครอีก
กูขอปลดปล่อยวิญญาณซาตานในร่างกายพวกมึงทั้งหมด
ว่าไงน้อง
ตอนนี้
มึงบอกมึงด่ากูดิมึงด่ากูว่ามึงทำได้ดิ
พี่ตอดมึงทำได้ตอดไอ้วันไอ้แมม
เออเหี้ยอีกเหี้ยจ่าต่อไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยบอดู
มันลำนะพวกนี้ชอบลำนะเว้ย
ลำไยไหทองคำหรือเปล่าวะยัดแม่ เดี๋ยวเจอลังบ้าหน่อยไอ้หนุ่มพลังม้ามาไอ้สัตว์
เปิดมาแล้วด้วยกูเจอกูหน่อย
มา มีคนโทรให้กำลังใจกูอีกแล้ว ว่าไงน้อง
ไอ้ตา
ครับพี่อาร์ต
มาลี
ครับพี่
มึงฟังกูนะ
ครับ
กูให้มึงซื้อไก่นะไม่เอาไข่กลับบ้านนะ
โอเคพี่กูทำได้ ผมทำได้
อีแมม
เออ เฮ้ยน้องอ้วนกูเอาแม่งด้วย
มึงเงยหน้าขึ้นมาดิ แต่ชนะเราชนะด้วยกัน แพ้เราก็แพ้ด้วยกันในสัตว์
เออ บัวปิดตู้นึง
มานะอีแหม่มอะโวคาโด
มึงลงไปเลยมึงลงไปแพ็คเลย ไอ้ดีเล่นตรงกลางดีเล่นตรงกลาง
โอเคโอเคโอเค
กูขอเสียงดังๆนะกูขอคอไฟกันดังๆนะไอ้สัตว์
ไอเลนอย่าลืมที่พี่บอกนะ
ได้จัดให้เดี๋ยวใช้วิธีนั่นแหละ มึงออกไปเฉิดฉายที่แฟนคลับเขาดูอยู่ไอ้สัตว์มึงไปพังงาดดิ แพลวดิ
อย่าลืมดึงศพไปนะอย่าลืม
มันมาแล้วมันมา
ลง
เอาแม่งดีเอาแม่งดิ รอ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 
รอรอรอ
รอโฮตรงกลาง ถ้ายังไม่กูยังไม่ให้สั่งอย่าสั่งนะอย่าไปนะอย่าไปนะถ้า เฮ้ยเล่นตรงนั้นแหละเออรอ
เล่นตรงกลางเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นตรง
มึงฟังพี่ต๊อดมึงฟังพี่ต๊อดมึงฟังพี่ต๊อด
รอก่อนให้มันสั่นมาให้มันสั่นมา
มึงต้องเล่นเนียมๆนะน้องมึงต้องเล่นเนียมๆเอาทำได้ ถ้าหนึ่งตัวถ้ากลับเราก็ดึงมาดึงมีโอกาสชนะแล้ว
เราต้องใจเย็นกว่ามันนะผมว่าเราต้องใจเย็นกว่ามันนะ
มันมีอีกวิธีหนึ่งเว้ย ถ้ามึงอยากกล้าเล่น
อะไรพี่
มึงไปฝั่งซ้ายพร้อมกันแค่นั้นเองดันไปสั่งก็บอกเลย
ได้
มามั่นใจงั้นมาซ้ายมึงมาซ้าย
กักซ้ายหลังกักซ้ายหลังกักซ้ายหลัง
เออหมายนี้ ไปนะมาขึ้นมาแพ็คเฮ้ยอย่ามือเพื่อนมือเพื่อนมือ
เพื่อนมือ
ใจมือไว้
อย่ามือที่สัตว์
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยมึงมือได้ไงวะ
โอ้โหเหี้ยคุย เฮ้ยหลังรถผ่านใครอ่ะ
ผมนี่แหละ
พี่มาแล้วไหม
ผมรออยู่เดี๋ยวปืนก็ดันมา
มา
มาฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมึงรอแพ้ทีเดียวไปมึงกูไป เก็บ stamina ไว้ก็ stamina ไว้
ปืนนะอย่าลืมโฟกัสปืนนะ
หลังเฮ้ยปืนกระจายเล่นปืนกระจายเล่นก่อนตอนนี้กินยา
อยู่หลัง
ไปเล่นไปเล่นไป
อย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าแผ่วพูดหน่อยพูดหน่อย
มาเฮ้ยออกขวาหน่อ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 ยมา
ไปเล่นตัวปืน
ล้มยิงไล่ไปยิงไล่ไปยิงไล่หน่อยยิงไล่หน่อย
เล่นตรงบ้านมันได้นะ
ตรงบ้านไม่ได้นะ
ไปเล่นตัวปืนเราอ่ะ
ไปกลับไปเล่นตรงบ้านมันตรงรถมัน เอาตัวไอ้เกี่ยวมันเกี่ยวมันหน่อยเกี่ยวหน่อยเกี่ยวหน่อยเกี่ยวหน่อย
เกี่ยวปืนมันเกี่ยวปืนมันเกี่ยวปืนมัน
เกี่ยวยิงไป
อย่าไปหลุดเลยเห็นไหมเห็นไหมจับมา
มึงได้ position แล้วมึงได้ position แล้วเอาเลย
เล่นไป
ซ้ายกับ
เล็งปืนมาหน่อย
ซ้ายหลังนะ
ศพมึงนี่ศพ
มึงดึงศพมา
ล้มกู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 ล้มกินเพียงฟินให้หน่อยฟินให้หน่อยปืนกิดปืนสายกิดเล็งปืนกิดต้องเล่นปืน
เล็งปืนซ้ายล้มอยู่ปืนซ้ายล้มอยู่
กิดต้องเล่นตรงปืนกิดต้องเล่นตรงปืนกิด เดี๋ยวดีๆเลยเล่นปืนเล่นปืนเล่นปืนไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลาง
ทะลุกลางทะลุไอ้
ล้ม
แหลมหา
ชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อน
คาดีคาดีลูก
ดิส่งไปดิส่งไปดิส่งไปดิ
ล้ม
มันมึงเกี่ยวเพื่อนมา
มึงกิ้งมาแล้ว
ผมล้มนะ
เฮ้ยกูล้มว่ะ
ตบอะไรอยู่อ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนหายเพื่อนหายอย่าลึกไป กูล้มกูสามไอ้ดีดีดี โอ้ข่อยเหี้ยดี
ปืนตายปืนตายปืนตาย
ข่อยเอ้ยมันกลืนไปแล้วเว้ย
มาปืนมาปืนผมไปต่อผมไปต่อกดไว้กดไว้ผมไปต่อ
โอ้โหเหี้ยกลืนแล้วไอ้สัตว์
ปืนหน้าล้มนะปืนหน้าล้มนะโทรปืนล้มนะตรงนั้นอะ ไม่หยิบปืนจากกูหน่อยไปไม่หยิบปืนจากกูหน่อย
ไอ้เหี้ยแพ้อีกได้ไงวะเล่นอย่างดีเลยนะเมื่อกี้
ส่งมาเรื่อยๆไอ้พ่อสวยพ่อ
ล้มแล้ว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 
ยกไปยกศพไปยกศพไปบอลไถมาบอลไถมาบอลไถมาบอลเล่นระยะบอลเล่นระยะบอลเล่นระยะ
ปืนล้ม ปืนล้มปืนล้ม
โอ้โหเหี้ยได้สมแม่งอย่างเยอะเลยตามจริงแม่งเหลือ20ไอ้เหี้ยแม่ง
ปืนใครยิงถึงป้าพี่ยิงเพื่อนบนเอาผ่านเลยดิ
ปืนไปไหนปืนไปไหน
ไหวไหวไหวต้องมั่นใจในเพื่อน
นี่ตัวปืน
ปืนเหลือสองคนปืนเหลือสองคน
สไปสไปสไป
ดีศพดีศพดี
กูเห็นเพื่อนกูเห็น
ครับ
ชุบอยู่อ่ะ
พอเหลือ23 24ยัดแม่อย่างเยอะไอสัตว์เป็นภาพนี้ได้ไงวะ ต้องฟิกปืนมันไหนเฮีย แต่ผมดูข้อผิดพลาดแป๊บนึงครับ เราไปตายตรงกลางเยอะเราลึกเกินอันนี้เราลึกเกิน จริงๆนะเราไม่เล่นตรงกลางเราผมฟิตไอ้หมึกไปอ่ะตอนแรกไอ้หมึกล้มอ่ะ ควรต้องไปเอาเว้ยเพราะปืนล้มทั้งสองคนอ่ะ ไม่มีตัวล้วงปืนเขาครับฝั่งเราไม่มี ล้วงปืนเขาไม่ได้
ไม่ต้อง
ถ้าปืนล้มต้องเอาเลยอ่ะ แต่เขามีมาตัวมาล้วงปืนเราไง เขายิงผมล้มแล้วเขาให้เพื่อนมาซ้ำเลยไม่ได้แล้วแพ้แล้ว ใช่ต้อง ผมขอดูข้อผิดพลาดแป๊บนึงครับ ดีแล้วเมื่อกี้เล่นดีมากเลยได้ position บ้านมันด้วยแล้วเล่นง่ายด้วยหลังกำแพงแต่เราไม่ควร มันลึกเกินจริงๆเว้ยคนดูมันลึกมากเล่นลึกมากจนที่เราไปตายอ่ะ เหลือ25มันตายเยอะนะตอนแรกอ่ะตายอย่างเยอะ ผมยิงปืนไอ้เหี้ยผมยิงปืนมันล้มไปตั้งโอ้โหไอ้เหี้ยจะให้ผมพูดยังไงอ่ะ มันไม่มีใครไปซ้ำ มันไม่มีใครไปซ้ำ มันจะมีไอ้หัวฟ้าชอบมาทะลุแหลมบ้านเราแล้วมันรีได้ตลอดเลย ฟังผมด้วยวันนี้ไม่ดึงศพเพื่อนเลยดูฝั่งเขาตายแล้วเอาศพเพื่อนไปชุบ
ตรงแถวนี้มีใครกินแสงเป็นอาหารไหมเพื่อน
กินแสงคืออะไรของมันวะ เดี๋ยวมึงไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวแสงให้มึงตลอดเลยน้องเดี๋ยวกูจบมาเดี๋ยวกูให้แสงมึงอีก เดี๋ยวให้กินเป็นอาหารด้วย
เคี้ยโง่
ปืนสองปืนสามคนผมเห็นปืนเขาสามคน ไอ้เหี้ยเนี่ยหนึ่ง ไอ้ใส่หน้ากากสองปืนมันสามคนเนี่ยไอ้เนี่ยสองเห็นไหมปืนหนึ่งปืนสอง ปืนมันสามคนที่ผมเห็นนะ ไม่งั้นมันก็เคสอะ ใช่ป่ะผมไม่ได้จำผิดใช่ป่ะปืนมันสามนี่หนึ่งไอ้เนี่ยหนึ่งไอ้หมึกสองอีกคนหนึ่งอะที่มันเป็นปืนไอ้ skin เขียวอะ
ไอ SMD แก๊งมึงทำอะไรไว้อะรับสภาพด้วยนะสิ่งที่มึงทำกับกูอะ
เอาไอ้นี่เอาไอ้เดลิปปี้ไอ้สัตว์ได้ไอ้เย็ดแม่ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเดลิปปี้มึงซ่าเหรอไอ้เด็กเป็ด เอา ได้เดลิปปี้มึงอยากเอากูใช่ไหมไอ้เหี้ย คิดอยู่น่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเดลิปปี้
แม่งคนเท่าแม่งก็ได้แค่นี้ดีกว่าเหี้ยกินกับประชาชนพวกมึงอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยวไอ้เดลิปปี้เด็กเป็ด เอ้ยอีกนานไหมเนี่ย คุยกับใครคุยกับไอ้ยังเจครับ เดี๋ยวมันน้องมันจะมาหาไงโคราช ตัวจริงมันก็นิสัยดีนะผมว่ามันก็ไม่หลุดอ่ะมันก็รู้เรื่องอ่ะมันก็รู้เรื่องมันก็คุยรู้เรื่องครับ ก็บอกหมายเส้นไปว่าไม่ต้องไปอันนี้แบบ อะไรแบบอย่างนั้นมากมันเอาทุกอย่างไงก็บอกน้องมันว่าอันไหนเลิกได้เลิกแบบมันทำให้สมองเราเสียอะไรอย่างเงี้ย แนะนำน้องมันไป ก็อยู่ที่น้องมันด้วยอันนั้นอ่ะ อยู่ที่น้องมัน ก็บอกว่าตอนนี้ แล้วมึงอะทำไมไม่ไฟกันสักทีเนี่ยอันนี้หนึ่งกระบอกเห็นปะผมบอกแล้วหนึ่งกระบอก เห็นไหมมันมีอยู่สามกระบอกไว้ปืนเขาอะ มันมาแล้วเนี่ยไอเนี่ยเห็นปะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เขามีกี่คนวะเนี่ย ไอ้นี่ก็ตายเห็นไหมไอ้นี่ตายอ่ะบอกแล้ว
เธอมาอีกได้ปะเธอมาอีกได้ปะ
เธออีกได้เธออีกได้ปะเธออีกเธอยาวๆเลย
ดูดีอย่าให้มันใกล้พ็อปอย่าให้ใกล้เลยนะ
เห็นปะบอกแล้วมันไม่กล้าดันหรอกเพราะเรามีพ็อป มันดันไปมันเสียเปรียบไงเราได้เปรียบมาเลยไม่ดัน แล้วผมก็ไม่ดัน นั่นเสียเปรียบ ปืนมีพ็อปเล่นง่าย มันตามเกมเขาอะครับคนดูไม่ต้องไปอะไร